เปลี่ยนภาพวัดชัยวัฒนารามในภาพนี้ ให้กลายเป็นภาพนี้ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยว่ามีวิธีการทำยังไงบ้างครับ ในการแต่งภาพวันนี้นะครับ เราก็จะใช้แอปพลิเคชัน Snapseed นั่นเองนะครับ กดเข้าไปที่ Snapseed เลยนะครับ แถบบวกที่ตรงกลางได้เลยนะฮะ เลือกภาพที่เราได้เตรียมไว้แล้วนะครับ จะเป็นภาพวิวหรือภาพอะไรก็ได้นะครับ ที่เราชื่นชอบนะครับ ในวันนี้ผมจะเลือกภาพนี้นะครับ เป็นสถานที่ที่สวยงามที่ผมเพิ่งได้ไปเที่ยวมานะครับ ตามรอยอเจ้านั่นเองนะครับ ถึงแม้ว่าจะผ่านไปนานแล้วนะฮะ ผมก็ยังไปตามรอยอยู่นะฮะ ขั้นแรกนะครับ ให้ทำการครอปภาพดูก่อนนะตรงนี้ผมจะพยายามตัดส่วนคนออกไปให้เยอะที่สุดนะครับ เพราะตอนที่เราลบคนมันก็จะได้ไม่ยากเกินไป โอเค กดถูกนะฮะ อีกขั้นหนึ่งกดที่ rotate นะฮะ เพื่อทำการบิดภาพให้ตรง ซึ่งในโปรแกรม Snapseed ก็จะมีความรู้มากอยู่อย่างหนึ่งนะครับ บางทีเขาก็จะบิดให้เลยนะฮะ ซึ่ง ซึ่งมันก็ค่อนข้าง มันก็ตรงเลยแหละครับ เราก็ใช้โปรแกรมในการคำนวณนั่นเองนะครับ โอเค เมื่อเราได้ภาพที่ค่อนข้างจะใช้ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราจะมาลบคนกันนะครับ กดไปที่ Tools นะฮะ แล้วกดที่คำว่า Healing Tools นี่ก็คือตัวปากกานี่นะครับ อย่างนี้เวลาลบคนก็ให้ทำการขยายเข้าไปเลยนะครับ อ่า หายไปหนึ่งคนแล้วนะฮะ เรื่องของการใช้พวกแปรงพวกหัวแปรงของ Snapseed นี่ผมแนะนำอย่างหนึ่งว่าขนาดของหัวแปรงมันจะมันจะปรับไม่ได้นะครับ มันจะอยู่ที่การการย่อและขยายของเราเนี่ยสังเกตไหมครับ ให้เราดูฉากหลังกับขนาดวงกลมที่อยู่ตรงกลางนะฮะ นั่นคือขนาดหัวแปรง ถ้าเกิดยิ่งเราขยายเข้าไปใหญ่ๆ เมื่อฉากมันใหญ่แต่หัวแปรงมันแค่นี้ก็แปลว่าหัวแปรงมันเล็กนะฮะ แต่ถ้าเกิดอย่างนี้นะเพื่อนๆเห็นไหมฮะ อย่างนี้แปลว่าหัวแปรงใหญ่ โอเคไหมครับ แล้วหัวแปรงขนาดเล็กใหญ่มันก็จะส่งผลไปถึงขอบของหัวแปรงด้วยนะครับ หัวแปรงใหญ่เนี่ยมันก็จะมีความฟุ้งๆหน่อยนะ มันจะปรับไม่ได้เหมือนใน picsart นั่นเองนะครับ ใครมาดูเทคนิคการ healing ต่อนะฮะ ก็คือการไม่ว่าจะเป็นการแต้มสิวหรือเอาคนออกนั่นเองนะครับ เราก็ทำได้นะฮะ มันก็จะมีอยู่สองแบบก็คือกดเนี่ยนี่แค่กดไปเฉยๆ กดนะ แล้วก็ค่อยๆลองดูไปเรื่อยๆ เพื่อนก็ลองดูไปเรื่อยๆว่ามันเนียนหรือยัง ถ้าไม่เนียนให้กด undo โอ้ อืม ลองขยาย แบบที่สองนะครับ แบบที่สองคือลากนะมันจะมีกดกดกับลาก ให้ลองดู ถ้าเกิดแบบแบบใดแบบหนึ่งมันไม่ work ก็ให้ลองทำอีกแบบหนึ่ง อืม อะไรอย่างเงี้ยฮะ โอเค คราวนี้เราก็ค่อยๆทยอย ทำไปเรื่อยๆนะครับ ด้านฝั่งสมาคมฝั่งซ้ายนี่ผมจะขออนุญาตเอาไว้ก่อนนะฮะ โอ้โห มันเยอะเหลือเกินนะครับ น่าจะมองไม่เห็นนะฮะ เพราะเดี๋ยวเราจะทำภาพในสไตล์วินเทจกันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ อ้าวโอเค เดี๋ยวเรา speed up กันดีกว่าครับ ไป โอเค ในตอนนี้ก็ได้ภาพที่ผมค่อนข้างจะพอใจแล้วนะครับ มันจะมีความ เละๆเทะๆอยู่บ้างก็อันนี้ก็ต้องปล่อยมันไปนะครับ เพราะ คนมันเยอะจริงๆนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะเอาไปทำเป็นภาพแบบวินเทจด้วยเนาะ มันก็จะดูไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ นะฮะ ก็คือการ stamp healing คนออกไปเรื่อยๆ หรือว่าจะลบนู่นลบนี่อะไรก็ลบออกไปได้ นะฮะ ถ้าเกิดทำไม่ถูกใจก็กด undo ได้นะครับ เมื่อเราถูกใจแล้วคลิกไปที่ apply ได้เลยนะครับ โอเค เมื่อคนเรียบร้อย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาแต่งภาพ พื้นฐานกันนะฮะ หนึ่งก็คือว่าให้ใช้เข้า เอช ดี อาร์ Scape เลย เอช ดี อาร์ Scape ก็คือ High Dynamic Range นะฮะ มันจะทำให้การดึงแสงของภาพระหว่างแสงสว่างกับแสงมืด เกลี่ยให้มันเท่าๆกัน นะฮะ อย่างอันนี้คือไม่ เอช ดี อาร์ นะ สังเกตว่าท้องฟ้าสว่างเนาะ แล้วก็ ตัว เจ ดี ก็ จะมืดๆหน่อย มีความย้อนแสงย้อนแสงนิดนึง เมื่อเปิด เอช ดี อาร์ เห็นไหมมันก็จะพอดึง ดึงแสงขึ้นมาได้ มันจะดูเหนือจริงนิดนึงนะฮะ โอเค อันนี้เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็คือจะปรับปรับเลือกนะฮะ เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาก็คือว่า เท่าไหร่ Filter Strength ครับ ความแข็งแรงของฟิลเตอร์ โอ้โห แปลได้เยี่ยมมากนะฮะ <laughs> โอเค ผมอยากจะให้มันดูดูสว่างสว่างแล้วก็แบบแบนๆหน่อยนะฮะ เพราะเดี๋ยวแบบ เหมือนเราเอาไปทำภาพ เก่าๆแล้ว มันก็จะดูแบบเก่าดีนะฮะ อ่ะโอเค โอเคแล้วไป กดไปที่ Tools อีกครั้งนะครับ คราวนี้ ในภาพนี้ผมเห็นว่า อยากได้แถวแถว ยอดยอด เจ ดี สองอันนี้ ให้มันดูสว่างขึ้นอีก เราก็จะปรับสีในแบบเฉพาะจุดนั่นเองนะครับ ให้กดไปที่ Tools แล้วเข้าไปที่ Selective กด เราก็จะกำหนดจุดได้ อันนี้จุดมันก็จะขึ้นมาเป็นตัว B ใช่ไหมฮะ ให้เราเอา สอง นิ้วนะฮะ ทาบไปที่หน้าจอแล้วก็ บีบเข้ามา บีบเข้ามานี่ก็คือรัศมีที่จะให้มันแสดงผลนั่นเองนะครับ ถามว่ามันแสดงผลอะไรได้มั่ง เราลองเลื่อนขึ้นดู ฟึบก็จะมีความสว่าง contrast สี ความเข้มของสี แล้วก็ structure structure นี่คือความคมชัด ความคมชัด เน้นหน่อย นะฮะ ผมอยากจะให้มันสว่าง นะฮะ อันนี้ผม bypass นะ ปุ่มขวาบนนี่เป็นปุ่ม bypass นะครับสำหรับ เพื่อนๆใช้เราก็ เอ๊ะ มันต่างกันยังไง ลองกดดู เห็นไหมฮะ ยอดสว่างขึ้น โอเค คราวนี้มาดูยอดขวาบ้างครับ กดไปที่ add อีกหนึ่งที บีบเข้ามา brightness ไปทางขวา สว่างนะ สังเกตไหมครับว่า อ่า สองยอดนี้ดูสว่างแล้ว ต้นไม้ด้านซ้ายผมเอา เอาไว้อย่างนั้นดีกว่านะฮะ โอเค มันดู มันดูแบนๆดีนะ มันดูไม่ค่อยมีเงา มีมิติดีนะ มันดู เหมือนภาพโบราณนะฮะ ผมโอเคละ มีเรียบร้อย กดไปที่ Tools ขอ Tune Image ทั้งหมดอีกครั้งหนึ่งนะครับ อืม เติม Contrast เพิ่มนิดนึง Shadow นะฮะ อันนี้มันก็จะดูทึมไปนะก็ เอาให้เงามันขึ้นมานิดนึง ไฮไลท์กลับไปนิดนึง โอเค นิดเดียวพอนะครับ โอเค คราวนี้เราได้ภาพวิวแล้วนะครับ เคล็ดลับก็คือว่า เราจะต้องมีแขกรับเชิญใช่ไหมฮะ ตามสูตรของเรา วันนี้เราได้แขกรับเชิญพิเศษมานะครับ ให้เรากดไปที่ Tools นะฮะ กดไปที่ Double Exposure เพื่อทำการเพิ่มแขกพิเศษที่เราไปโหลดมานะครับ จะมีบุคคลหนึ่งที่ผมชื่นชอบมากนะครับ ที่แต่งตัวในสไตล์วินเทจนะฮะ กดไปที่ Double Exposure เสร็จปุ๊บ กด Open Image ได้เลยครับ แน่ทุกทุกท่านนะครับ ขอเสียงต้อนรับ พี่มัมจากขุนบรรลือนั่นเองนะฮะ โอ้โห หน้าผมมานี่ก็ฮาแล้วนะฮะ เราจะทำการนำภาพพี่หม่ำเข้ามาอยู่ใน ภาพวัดนะฮะ วัดชัยวัฒนารามนั่นเองนะครับ ที่จังหวัดอยุธยานะครับ ขั้นตอนแรกก็คือ บีบเข้าบีบออกนะ ปรับขนาดให้พี่หม่ำดูพอดีพอดีนะฮะ เหมือนแกมาเที่ยว แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ นะฮะ เทคนิคก็คือว่าอีส่วนที่ไม่เนียนนะฮะ เมื่อกี้ตรงหน้าประตูนะฮะ ให้เอาแขนพี่หม่ำบังไว้นั่นเองนะครับ เออ นะฮะ อันนี้ภาพนี้มัน รีทัชยากจริงๆนะฮะ โอเค ขั้นตอนต่อไปให้ปรับ opacity ครับ ตอนนี้เขาปรับ opacity ให้ให้อยู่ที่ประมาณครึ่งหนึ่งเพื่อที่เนี่ยเพื่อที่เรามันจะได้มองแล้วก็ทะลุไปถึงฉากหลัง ใช่ไหมเราจะได้รู้ว่าโอเค ถ้าวางพี่หม่ำไว้ตรงนี้ มันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้ เมื่อเราโอเคแล้ว ให้เรากด opacity ไปขวาสุดเลยนะฮะภาพพี่หม่ำก็จะชัดเจนแบบขีดสุดขึ้นมานะครับ เป็นอย่างนี้ และอีกส่วนที่เหลือที่ไม่ใช้เนี่ยมันจะเป็นสีดำอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกที กดถูกไปเลยครับ โอเค คราวนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็จะต้องมาลบภาพพี่หม่ำกันนั่นเองนะครับ ลบภาพนี่คือลบแบบเหลือพี่หม่ำไว้นะฮะ อันอื่นลบทิ้งไปนะฮะ ให้กดไปที่อันนี้ครับ ไอตัว undo นี่เองนะฮะ กดปึ๊บเข้าไป กดไปที่ view edit นะมาดูว่ามันจะเอาไว้ดูว่าเรา edit อะไรได้บ้าง กดเข้าไปปุ๊บนะ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราทำผ่านมานะครับ ไล่เรียงมาเป็น หนึ่ง สอง สาม เลยนะครับเนี่ยหนึ่ง สอง สาม นะที่เราทำเมื่อกี้นั่นเองใช่ไหมแล้วแต่ละอันมันก็จะสามารถเข้าไปแก้ไขได้นะฮะ อันนี้เราจะแก้ไขที่อันบนก็คือ double exposure นะครับ กดเข้าไปปุ๊บ ให้เลือกอันตรงกลางครับ สัญลักษณ์ของ mask นั่นเองนะครับ mask ก็คือเอากับไม่เอานะฮะ กดไปปุ๊บมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ ตอนนี้พี่หม่ำหายไปแล้ว เราจะต้องทำการให้พี่หม่ำโผล่ขึ้นมาก่อนนะฮะ จะได้เห็นว่าแกอยู่ตรงไหนนะฮะ โดยที่ให้สังเกตข้างล่างนะครับ อ่ะ เราจะทำการปรับการ mask ที่ตรงนี้นะครับ ลง ลงก็คือจะทำให้ตัวเลขมันลดลง บวกก็คือทำให้ตัวเลขมันบวกขึ้นใช่ไหมฮะ ร้อยหนึ่งก็แปลว่าเอา เอา สมมุติผมลองปาดดูเนี่ยเห็นหน้าพี่หม่ำนะฮะ เอา เอา อ่านี่คือเอานะฮะ เพราะฉะนั้นเราก็เอา เอาพี่หม่ำออกมาก่อน เพื่อเราจะได้เห็นละ คราวนี้ไอ้ส่วนที่มันไม่เอา เออ เราจะทำอย่างไร เราก็ทำให้มันกลายเป็นศูนย์ฮะ พอนึกภาพออกไหมฮะ นี่ก็คือไม่เอานะฮะ คราวนี้เราจะเอาแต่พี่หม่ำนะครับ ก็ให้ทำการขยายเข้าไปให้ให้สุดๆเลยนะครับ อันนี้อย่างที่ผมบอกนะครับ เอ่อ พวก brush ใน Snapseed มันจะปรับไม่ค่อยได้นะฮะ ทั้งเรื่องของความเข้ม ความฟุ้งของขอบก็ปรับไม่ได้ ขนาดก็ปรับไม่ได้นะฮะ ขนาดอย่างที่บอกนะฮะ อันนี้ อันนี้ดูผมระบายนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเข้าใจเลยนะฮะ นะฮะ ผมก็ระบายไปจะครึ่งจอแล้วนะฮะ อันนี้ผมลองมาขยาย เอ้ย มาหดดู เนี่ยสังเกตว่ามันนิดเดียวเองนะครับที่ผมระบายเมื่อกี้ เพราะฉะนั้นก็แปลว่าถ้าเกิดเราขยายเข้าไปขอบแปรงมันก็จะเล็กลงให้โดยอัตโนมัติ นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ต้องใช้ความ พยายามตั้งใจค่อยๆระบายไปนะครับ นะฮะให้ให้เลขเป็นศูนย์นะฮะแปลว่าไม่เอาแต่ถ้าสมมติ เราระบายผิดไปอ่ะสมมติเราระบายไปโดนตาพี่หม่ำหายไปแล้วกลายเป็นท้องฟ้าทำไง ก็ให้เราปรับเป็นหนึ่งร้อยแล้วก็ระบายกลับไปแค่นั้นเองครับ นะฮะ ขั้นตอนนี้ก็ค่อยๆทำไปแล้วกันนะครับใจเย็นๆนะภาพจะได้สวยๆนั่นเองนะครับ โอเคเมื่อเข้าใจแล้วเราสปีดกันไป โอเคเมื่อเรา ระบาย พี่หม่ำออกไปแล้วนะครับ คราวนี้เราก็จะลองมันก็จะเหลือขอบใหญ่ๆข้างนอกเนาะเมื่ออย่างที่ผมบอกว่าเมื่อเรา ขยายภาพแล้วคราวนี้ขอบมันก็จะฟุ้งเนาะ แล้วแล้วพู่กันมันก็จะใหญ่ขึ้นเนี่ยมันก็ระบายแป๊บเดียวก็หมดแล้วแต่อันนี้ก็ต้องระวังเรื่องของของความฟุ้งของขอบนั่นเองนะครับว่า มันจะไปโดนตัวแบบ หรือตัวพี่หม่ำนั่นเองนะครับทำให้มัน ภาพมันจะหายไปนะฮะ เนี่ยถ้าเกิดมันใกล้ๆกันอย่างนี้ก็ขยายเข้ามาหน่อยก็ได้นะฮะ มันจะได้ไม่ต้องไปแก้ไข นั่นเองนะครับโอเคคราวนี้เราจะรู้ได้ไงว่าภาพมันหมด แล้วหรือยังนะครับให้เรากดไปที่ Mask ดูนะฮะ กดปึ้งอ่ะมันก็จะขึ้นสีแดงสีแดงก็แปลว่าส่วนที่เราเอานะครับแปลว่าเนี่ยส่วนเนี้ยคือมันยังไม่หมด นะฮะเราก็ทำการค่อยๆลบไป จนมันหมดจะได้ไม่หลงเหลืออะไรนะครับ ภาพนี้ถือว่าเป็นภาพ ตัวอย่างในการไดคัตที่ไม่ค่อยดีเลยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ภาพไม่เขาไม่ดีนะครับคือว่า เพื่อนๆได้สังเกตไหมว่าพี่หม่ำเนี่ยใส่เสื้อสีขาวบนฉากข้างหลังสีขาวเนี่ย มันตัดมันตัดยากมากเลยมันมองไม่เห็นนะฮะ เออนะฮะอันไหนอันไหนมันเสียก็เรามาซ่อมเอานะครับ ระบายกลับคืนมาให้พี่แค่หน่อยนะฮะ เดี๋ยวไหลเลยจะเบี้ยวนะฮะ โอเคผมโอเคละ โอเคผมโอเคแล้ว เช็คที่มาสก์อีกทีนะครับไม่มีสีแดงหลงเหลือนะสังเกตว่าไอ้สีดำที่มันเต็มทั้งจอตอนนี้เขาเขาเขารู้แล้วว่าเราไม่เอาแล้วนะเขาก็เลยลบทิ้งไปให้หมดละ โป๊ะเรียบร้อย กดไปที่ถูกได้เลยครับ อืมเช็คภาพทั้งหมดอีกทีโอเคภาพสวยนะฮะ เรียบร้อยกลับมาที่หน้า หน้าหลักเหมือนเดิมนะครับนี่คือภาพ original นะครับนี่อันนี้พี่หม่ำเข้ามาแล้ว กดไปที่ Tools อีกหนึ่งครั้งนะครับผมจะใช้ brush นะฮะ ในการแต่งแสงเงาพี่พี่หม่ำนิดนึงนะฮะ brush นี่ก็จะมีอยู่ สี่ แบบนะครับเนี่ย Dodge and Burn นะฮะ Exposure Temperature Saturation นะครับ เหมือนในคลิป Blackpink ที่แล้วก็มีนะครับ ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูก็ดูที่ด้านขวาบนนะครับ โอเค ผมจะทำการ burn นะฮะ ลบก็คือ burn ก็ทำให้มืดลงนิดนึง ที่ขอบหน้าสองข้างเลย ขอบเสื้อสักนิดนึง ให้มันดูแล้วเหมือนมัน อ่า ฉากแสงมาจากข้างหลังนิดนึง แล้วก็ดูแบบมีน้ำหนักขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นั่นเองนะครับ คราวนี้เราก็จะทำกับปรางต่างๆก็ได้นะครับ ให้มันดูมีน้ำหนักนิดนึง เนี่ยสังเกตว่าแสงนะ แสงมาจากด้านขวานะฮะ แสงมาจากด้านนี้นะฮะ ด้านนี้ก็จะเป็นเงา เนาะ เราก็อยาก ถ้าเกิดเราอยากจะเน้นเงาเราก็ แล้วก็เบิร์นมันนิดนึง แต่ก็ไม่ต้องไปเน้นมากมายนะครับ เพราะภาพมันจะไม่ค่อยต้องสมจริงเท่าไหร่นะฮะ แต่แก้งขวาเดี๋ยวเราจะมาทำการเบิร์นมันอีกทีในตอนหลังนะฮะ อุ้ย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 เอาใหม่นะเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดทำผิดก็ลบได้นะฮะ ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แต่งภาพนี่ค่อยๆแต่งไปเรื่อยๆนะ แล้วมีเวลาแล้วก็สนุกสนุกชิวๆของเราไปนะฮะ อืม อ่า ตรงกลาง มันดูเยอะไปหน่อยนะฮะ ปึ๊บ สองปืดก็พอละ อ่า เอาโอเค ผม Dodge and Burn เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จ คราวนี้ได้ปุ๊บ คราวนี้เราก็ทำให้เป็นภาพวินเทจนะฮะ ง่ายๆมาก ทีเด็ดอีกอันนึงของ Snapseed ก็คือ แก๊งฟิลเตอร์เขาเด็ดมากนะครับ ฟิลเตอร์ค่อนข้างจะสวยนะครับ Retrolux เลยนะครับ Retro ก็แปลว่าเก่านะฮะ Lux ไม่แน่ใจมาจากว่า Luxury หรือเปล่านะครับ เห็นไหมครับ กดทีเดียวปุ๊บกลายเป็นภาพเก่าเลย <laughs> ง่ายจริงๆนะฮะ เออ แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวเรามาดูว่ามันทำอะไรกันได้อีกบ้างนะครับ กดไปที่ adjust นะครับ ก็คือปรับต่อได้อีกหน่อยในฟิลเตอร์นะครับ อันนี้ก็คือความสว่างความมืดนะปกติ contrast ก็คือ contrast นะฮะปกติ saturation อ่า ความเข้มของสีนะภาพเก่านี้ไม่ต้องเข้มมากก็ได้นะฮะ style strength ความแข็งแกร่งของสไตล์ โอ้โห ไอ้คำนี้แปลยากจริงนะฮะ scratch scratches รอยขีดข่วนอ่ะที่นั่นสังเกตสังเกตบนหน้าจอนะฮะ มันจะมีรอยเหมือนรอยแบบฟิล์มฟิล์มเก่าที่โดนขีดข่วนอะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันจะเป็นส่วนของตรงนี้ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยรอยขีดข่วนทั้งหลายนะฮะมาทำให้มันรู้สึกเก่าขึ้นนั่นเองนะครับ light leak นะฮะบอกตรงว่าไม่ไม่รู้ว่าแปลว่าอะไรนะฮะ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันยังไงด้วยนะฮะ เพื่อนๆลองรูดดูแล้วกันฮะ อ่ะโอเคผมว่าโอเคแล้วโอเคมาดูอีกอันนึงดีกว่าข้างล่างก่อนนะครับอันนี้อันนี้ก็คือสไตล์นะครับมันก็จะมีความเก่านี่มันก็จะมีความเก่าหลายแบบเนาะก็ลองลองเลือกฟิลเตอร์ดูได้เลยเนี่ยออกโทนชมพู เนี่ยฟ้าฟ้าหน่อย อันนี้อะไรฟิล์ม ฟูจิเหรอ มาอันนี้ก็เลือกเอาเมื่อกี้อันเบอร์หกนะผม แอบมา test การทำไปแล้วนะครับ ผมก็เลยว่าเออชอบเบอร์หกที่สุดละ นั่นเองนะครับโอเคอันนี้ลองปรับแต่ง เอาให้สมใจเรานะฮะ อืมอ่าโอเคถูกต้องแล้วได้ละ เรียบร้อยครับ คราวนี้ในการใส่ฟิลเตอร์เนี่ยมันสามารถใส่ซ้ำได้นะเพื่อนลองใส่เข้าไปดูกดไปที่ Tools อีกครั้งนะครับกดที่ Electrolux อีกหนึ่งครั้งครับ เนี่ยถ้าเกิดใส่อีกทีหนึ่งเห็นไหมมันก็จะโอ้โห โคตรท่านขุนเลยนะฮะ เออแต่อันนี้ข้อเสียของมันอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า ฉากมันที่แบบมันสวยๆมันก็หายไป ไปเยอะเหมือนกันนะ แต่ถ้าเกิดจะจะเอาแบบนัวๆไปหลอกเพื่อนว่าอันนี้เก่าจริงเนี่ยโอ้โหนี่ดู ดูเนียนมากเลยนะครับเนี่ยจากอันนี้ เอาเป็นอันนี้โอ้โห เก่าเก่าโคตรๆนะฮะ รอยขีดข่วนนะมันสามารถใส่ซ้อนกันได้หรือว่าเพื่อนๆจะลองผสม เนี่ยผสมโทนอื่นเข้าไปอีก อันนี้ก็ลองเล่นกันดูเองแล้วกันนะครับ โอ้โหอันนี้ ท่านขุนจริงๆนะฮะ ลองดูประมาณนี้ เดี๋ยวผมลองใส่เบอร์หกดูนะฮะว่าเป็นยังไงบ้าง ใส่เลนส์ออกหน่อย อ่าโอ้โหนี่ดูเหมือน เหมือนจริงมากนะครับแบบ เอ๊ะทำไมผมชอบแอปเมื่อกี้มากกว่าวะ <laughs> โอเคลองดูก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลอง มาร์คมันออกสักนิดหนึ่งนะครับ กดโอเคกดกด invert ก่อนนะฮะ invert ก็คืออันนี้ก็คือฟิลเตอร์มาเต็มนะครับ แล้วเราก็จะเอาอะไรออกเหลือเท่าไหร่นั่นเองนะครับ โอเค โอเค งั้นผมผมลองเอาไอ้นี่ออก เอาเอาแก๊งแก๊งพวกฉากมันออก สีมันก็จะไม่เข้า เนาะงั้นไม่เอาดีกว่า มันก็จะไม่เข้ากับสีคน นะฮะไม่เอาก็กดกากบาทไปฮะซ้ายล่างไม่เอาโอเคเอาอย่างนี้ก็ได้ครับ ผมซื้อแล้วครับ นะฮะสรุป อันนี้คือภาพ original โอ้มันมันคือภาพเดียวกันหรือเปล่าครับเนี่ย <laughs> แต่งออกมาก็กลายเป็นประมาณนี้นะครับกดที่ขวาล่างได้เลยครับ Export ไปเลยครับ เดี๋ยวก็รอมัน โหลดแป๊บหนึ่งนะฮะ อันนี้เราใช้ฟิลเตอร์เยอะจริงๆนะครับ เรียบร้อยครับ กลับไปอยู่ที่ Snapseed Download นะฮะ ปึง เรียบร้อยครับ ภาพพี่หม่ำ เมื่อ สองร้อยปีที่แล้วณวัดชัยมงคล จบไปแล้วนะครับวิธีการทำนะครับก็สังเกตว่ามันก็จะมีหลายขั้นตอนนิดนึงนะครับแต่เพื่อนๆก็ค่อยๆดูทำตามกันไปนะครับน่าจะไม่ยากนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับกับช่อง Toni Indy นะครับจะมีเทคนิคดีๆเกี่ยวกับภาพถ่าย คลิปวิดีโอหรือว่าจะเป็นเสียงเพลงนั่นเองนะครับที่เพื่อนๆพอจะสามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นั่นเองนะครับวันนี้ไปก่อนเด้อ